สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคาพิสแลคโตเฟรชชี่ กลับเข้าสู่นักคิดตะลุยอาเซียน ASEAN Together กับคำถามข้อแรกของเรา ถามว่าชนเผ่าละแวสวมต่างหูที่ทำมาจากอะไร ระหว่างกระบอกไม้ไผ่ งาช้าง หรือกระดูกบรรพบุรุษ มาดูกันครับว่าน้องๆจะเลือกเชื่อใคร
ทั้งสองทีมคิดว่าต่างหูดังกล่าวทำมาจาก ไม่น่าเชื่อว่าเขาเชื่อนับผีขนาดนี้นะครับ
ผมเองครับผม
พี่สอง
ครับผม
เด็กๆเทมาที่ข้อ C นะครับ
ฮะ
น้ำเงิน
ครับผม
16 แดง 14 ครับพี่ ข้อแรกครับ ต่างหู ของชาวเผ่านี้ เขาเชื่อและนำสิ่งใดมาเป็นต่างหูครับ
C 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 C
ต่างหูที่ว่าครับทำมาจากข้อ บีงาช้างครับ
ลาวแวเนี่ยก็เป็นชาวลาวใต้นะคะ ใครไปเที่ยวก็เคยจะเห็นเยอะแยะเลย แล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะคะเราอาจจะเห็นว่าเอ๊ะเขาใส่ตุ้มหูสวยจังเลยทำด้วยงาช้าง ต้องไปฆ่าช้างหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ ในสมัยก่อนเนี่ยมีป่าไม้เยอะนะคะ ประเทศลาวก็จะมีช้างในการใช้งานบ้างช้างป่าบ้าง แล้วเราก็จะได้งามานะคะ ก็เอามาทำเป็นต่างหู ปัจจุบันเนี่ยช้างอาจจะน้อยลง เขาก็จะมีการมอบกันนะคะ รุ่นต่อรุ่นแม่ให้ลูกบ้างย่ายายให้หลานบ้างนะคะ แล้วก็บางบ้านที่ไม่มีการส่งต่อกันหายากแล้วก็ใช้วัสดุอื่นในการทำต่างหูแทนค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าน้องๆได้มีโอกาสไปเยือนยังหมู่บ้านชนเผ่า ที่น้ำตกตาดผาส้วม ก็ลองไปศึกษาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชนเผ่ากันดูนะครับ แล้วรับรองว่าน้องๆจะได้เห็นเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะแยะ เกี่ยวกับเพื่อนบ้านอาเซียนเลยแหละครับ
เอาล่ะแหม ไม่ยอมเชื่อพี่ว่านนะครับ
จริงๆก็กะเชื่อพี่ว่านละค่ะ แต่ว่าพี่สองเอาลูกกอกขึ้นมามันก็เลยทำให้
ลูกกอก แต่ มาเสมอกันไป7-7ครับ ไปบ้านใกล้เรือนเคียงมาแล้วคราวนี้มาลองเที่ยวที่ประเทศของเรากันบ้างดีกว่าประเทศไทย
เป้าหมายการเดินทางของเราวันนี้อยู่ที่อำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีครับใครที่ได้มาเยือนต้องไม่พลาดมาเที่ยวที่นี่เลยสะพานอุตมานุสรณ์หรือที่เรียกกันว่าสะพานมอญสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยสร้างข้ามแม่น้ำซองกาเรียมีความยาวประมาณ850 เมตรเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับ2ของโลกรองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศเมียนมาครับ สะพานมอญเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2528 เสร็จในปี 2530 โดยมีหลวงพ่ออุตมะเป็นผู้ดำเนินการสร้างจากความร่วมแรงร่วมใจของชาวมอญเพื่อให้คนไทยกะเหรี่ยงและมอญได้สัญจรไปมาหาสู่กันได้ปัจจุบันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองสังขบุรีไปแล้วครับและที่น่าเสียดายเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2556 ฝนตกหนักติดต่อกันนานถึง 3 วันทำให้เกิดน้ำป่าไหลเชี่ยวกรากจากทุ่งใหญ่นเรศวรพัดขยะและตอไม้มาปะทะกับเสาสะพานทำให้สะพานขาดกลางจนต้องปิดซ่อมแซมมาจนถึงทุกวันนี้ทำให้ชาวบ้านที่เคยข้ามฝั่งสะพานมอญต้องใช้เส้นทางอ้อมไกล 4-5 กิโลเมตรเสียเงินในการเดินทางไปกลับเพิ่มไม่ต่ำกว่า 100 บาทต่อวันด้วยเหตุนี้ทหารจากกองกำลังสุรศรีชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวที่มีจิตอาสาจึงร่วมใจกันสร้างสะพานลูกบวบขึ้นมาใช้ชั่วคราวซึ่งตอนแรกคาดว่าจะใช้เวลาสร้างประมาณ 2 สัปดาห์แต่ด้วยความสามัคคีและความร่วมแรงร่วมใจกันทำให้สะพานลูกบวบสร้างเสร็จภายใน 6 วันเท่านั้นเองกลายเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ของสังขบุรีที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ไม่แพ้กันครับและระหว่างที่พี่ไอน์สไตน์กำลังเดินกินลมชมวิวอยู่ที่สะพานลูกบวบก็เกิดสงสัยขึ้นมาทำไมถึงเรียกสะพานลูกบวบน้องๆช่วยหาคำตอบให้หน่อยสิครับ
ถ้าใครเคยไปเนี่ยเผลอๆยังตอบไม่ได้เลยนะครับเรียกตามเขาสะพานอย่างนี้เขาเรียกว่าสะพานลูกบวบที่เกิดขึ้นนะฮะ ที่สร้างขึ้นมาใหม่คำถามคือทำไมถึงเรียกว่าสะพานลูกบวบครับคิดครับ
ลูกของคุณบวบ
อะไรนะ โจรเลย
บวบ
สร้างเป็นลูกของคุณบวบเหรอบวบเหรอ
แล้วบวบแปลว่าอะไร
เพราะว่าอะไรนะ
อ้าวมาลองถามทีมน้ำเงินกันก่อนบ้าง
ค่ะ
ก็เลยเป็น
นะครับทำไมชื่อสะพานลูกบวบ
คนแรกค่ะ
มันอาจจะชื่อลูกบ่วงแล้วแบบ เพี้ยนเป็นลูกบวบก็ได้บ่วงที่แบบต่อต่อต่อกันไปเรื่อย
เฮ้ยฟังเราแบบ
เฮ้ย
ชาญฉลาดอ่ะมาอีกค่ะ
ลูกบวบอ่ะขึ้นในน้ำ
มันเป็นลักษณะคล้ายๆ
บวบมันเป็นต้นไม้
บวบอะค่ะที่เป็นผักอะค่ะตรงท่อนมันนะคะ
ตัวบวบเอามาวางแล้วก็มีทางเดินผ่านก็เลยเรียกว่าลูกบวบไม่ได้มาจากเรียกเพี้ยนมาจากลูกบ่วง ไม่เกี่ยวกัน
คนคิดคนละแบบ
มาสีแดงครับ
ไอคนนำสร้างอาจจะชื่อว่าบวบแล้ว
ลุกขึ้นยืนเลยอ่ะ ถึงขั้นนี้เลย
หนักกว่า
เลยจ้ะ
ก็เลยตั้งชื่อว่าลูกบวบ
คนอื่นบ้าง
นะครับมีสะพานใจบวบแล้วนะครับเรามาฟังอย่างอื่นกันดีกว่า
คือระหว่างสร้างครับเอาลูกบวบมาให้คนงานกิน
เรียกว่าเป็นเสบียงหลักเป็นเสบียงหลักเลย
เห็นอยู่กินอยู่6 วันใช่สร้างเสร็จชื่ออะไรดี บวบอยู่ในมือ สะพานลูกบวบ
กินกันน่าจะเป็นบวบแล้ว
นี่คือที่มาที่รอนบ้าง
ครับจากที่ผมวิเคราะห์นะครับผมวิเคราะห์ถึงเรื่องของเขาเรียกว่าพื้นฐานของคนไทยก่อนคนไทยชอบตั้งชื่ออะไรใกล้ๆกับสิ่งที่มันเป็นใกล้ตัวครับผมคิดว่าบริเวณนี้ครับอาจจะมีต้นบวบนะฮะอยู่ขึ้นอยู่เยอะแล้วก็ชาวบ้านสร้างเสร็จเนี่ยเขาก็ง่ายๆเลยมองดูว่าเฮ้ยเราจะตั้งชื่ออะไรดีก็เลยเห็นว่าเฮ้ยมีพืชเศรษฐกิจที่มันขึ้นบ่อยๆตรงนี้ก็คือต้นบวบก็เลยตั้งชื่อสะพานนี้ว่าสะพานลูกบวบครับ
อ้าว พี่รอนคือ
ครับ
อย่างนั้นทำไมเขาไม่ตั้งว่าสะพานบวบอ่ะทำไมต้องเป็นลูกบวบอ่ะ
ก็คืออาจจะเป็นกิมมิคว่าคือมีบวบปั๊บลูกบวบมันเยอะไงฮะมันเห็นลูกบวบเต็มไปหมดเลยก็เลยเฮ้ยสะพานลูกบวบ พี่แพรครับอย่าถามต่อครับไม่เอา
ขอโทษค่ะเชิญค่ะ
งั้นมาลองฟังกันดูนะฮะทั้งหมดออกความคิดเห็นมาเรียบร้อยแล้วฟังพี่เป้บ้าง
อย่างที่บอกสะพานพังสะพานเก่าพังนะครับแล้วก็มีการเกณฑ์เอาคนมาร่วมกันสร้างสะพานใหม่
ครับ
แต่มันด้วยความที่ว่า ไม่ได้เป็นใครที่แบบเป็นวิศวกรอะไรขนาดนั้นต้องใช้แบบความภูมิปัญญาอันดับแรกการสร้างสะพานได้สะพานไม่ได้ขึ้นมาเป็นเสาใช่ไหมแต่กี้มันเป็นเหมือนสะพานแบบกึ่งๆจะลอยน้ำ
เป็นแพ
ใช่มันทำมาออกเป็นแพถามว่าทำยังไงให้สะพานลอยน้ำได้ก็ต้องมีวัสดุอย่างหนึ่งที่สอดแทรกเข้าไปในระหว่างไม้เพื่อให้สะพานลอยน้ำได้ถามว่าจะมีสิ่งไหนบ้างเขาเลยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นครับ
คือ
บวบครับ อย่าดูถูกนะครับ
ต้นบวบเป็นงี้หรอ
อ๋ออันนี้มันเป็นใยบวบแล้วเอาไว้ใช้เอาไว้
ขัดตัวครับอันนี้ครับ
ถ้าผมเอาลูกบวบมาเลยก็คงได้เกรดมั้งฮะ อันนี้ ที่นู่นเนี่ยที่เขามีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นบวบแก่ครับเขาทำมาเพื่อ สอดเข้าไปในระหว่างของเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกเป็น
โครงสร้างของมัน
ลอย
พยุงให้มันลอยขึ้นถามว่าตะกี้มองเห็นไหมลูกบวบมองไม่เห็นใช่ไหมฮะแต่ถ้าพลิกขึ้นมาครับผมด้านล่างเนี่ยจะเต็มไปด้วยเป็นบวบไปหมดเลยเป็นแพรไปหมดเลย
ว่าแล้ว
คือช่วยเสริมเข้าไป
เป็นวัสดุหลักเลยผมบอกเลยมันไม่ใช่แค่ช่วยเสริมมันทำให้สะพานลอยได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
เลยกลายเป็นสะพานที่มีชื่อว่า
ลูกบวบครับ
เอาละสิครับก็คือใช้ลูกบวบจริงๆเลยนะฮะ มาลองฟังพี่ว่านบ้าง
ครับผม
พี่ว่านครับ
คือที่พี่เป้พูดเนี่ยไม่ผิด เป้นี่เป็นเพื่อนรักของผมซึ่งเขาก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของลูกบวบหรือบวบเนี่ยเยอะเหมือนกันเขาชอบอาบน้ำเขาชอบขัดตัวเขาเข้าใจ ครับผมแต่เขาพูดเรื่องปลายทาง
ครับผม
สิ่งที่ผมจะพูดคือเรื่องของเชิงวิศวกรรมนะครับก็คือการที่เรียกว่าอันนี้คือ อันนี้จำลองนะจริงๆจะเป็นไม้ไผ่มัดรวมกันแล้วเขาเรียกว่าการมัดรวมๆไปแบบนี้เขาเรียกว่าแพรลูกบวบ แพลูกบวบก็คือการเอาไม้เล็กๆเนี่ยมารวมกันเยอะๆแล้วมัดให้มันกลายเป็นสิ่งที่ลอยน้ำแล้วรับน้ำหนักได้ คนเราไม่สามารถยืนบนไอ้ก้อนกระเพาะปลานี่ได้แน่
ก้อนอะไรนะ
กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
มันไม่มีทางแต่นี่คือเรื่องของเชิงวิศวกรรมศาสตร์ครับคือการที่มัดอย่างเงี้ยรวมกันแล้วเรียกว่าแพลูกบวบ
อาจจะมีรูปร่างคล้ายๆกับลูกบวบ
ชาวบ้านเขาจะรู้ได้ไงว่าเขาจะทำอย่างนี้
ชาวบ้านเขารู้ชาวบ้านเขารู้สิเพราะว่าเขาทำมาตลอด
พี่สองครับ
คือที่สองคนที่บอกเนี่ยฮะก็โอเคใช้ได้เป็นการลอยน้ำเป็นการทำโครงสร้างใช่ไหมฮะแต่จริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรครับอะไร
เอากระดูกคุณพ่อมาลอง
ลอยอังคารนะครับ
เปล่าอันนี้เอามาดูให้ดูเล่นๆ
อ๋อ
ผีนะผี
นึกว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับผม
แค่นี้แหละมีแค่นี้ไม่เกี่ยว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 คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับโครงสร้างอะไรเลยสะพานการสร้างสะพานปกติฮะก็เป็นสะพานไม้นี่แหละแต่ว่าต้นกำเนิดจริง ๆ เลยอ่ะก็คือเขาเป็นหมู่บ้านสามหมู่บ้าน คนไทยคนมอญคนกะเหรี่ยงใช่ไหมฮะเขาเป็นชาวพุทธเหมือนกันหมดเลย ดังนั้นเวลาเขาจะทำบุญใหญ่กันเขาก็จะชวนกันมา
เป็นการ joint venture กัน
เป็นการจอยกันนะเขาก็ทำยังไงดีทุกคนก็เลยมาร่วมใจกันสร้างสะพานเพื่อให้เดินทางหากันได้ เพราะฉะนั้นเป็นจุดนัดพบเป็นจุดนัดพบ เวลาทุกคนจะมีงานสมมติอาทิตย์หน้าพรุ่งนี้จะมีงานแล้วเขาจะบอกมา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 ทำเร็วทำบุญกันลูกบวชลูกบวชจริงๆจริงๆอันนี้จริงๆ
มันมีจริงเหรอพี่
มีจริงๆมี
เดี๋ยวนะ
มันไม่ใช่ว่าลูกบวชก็สะพานบวชลูกบวชอย่างเงี้ยมันไม่ได้
เดี๋ยวแล้วจากสะพานลูกบวชสะพานลูกบวชมันกลายเป็น
ลูกบวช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 
ลูกบิด
ลูกบิดอะไรหรอ
เอาล่ะ A สร้างจากมีส่วนของลูกบวบเป็นส่วนประกอบทำให้มันลอยน้ำ B บอกว่าลักษณะของการผูกตัวไม้ไผ่มันคล้ายกับตัวบวบหรือข้อ C ครับเป็นตำนานเลย เกิดจากการเพี้ยนเสียงสะพานลูกบวชลูกบวชลูกบวชลูกบวบ มาดูกันฮะน้องๆคิด วิเคราะห์แล้วเลือกครับ มาดูกันครับว่าสะพานลูกบวบนะครับน้องๆคิดว่าที่มาของชื่อนี้มาจาก
โอ้โหชัด โอ้โห โอ้โห
ทำไมอ่ะ
อ้าว
โอ้ยบ้าแล้ว
มีคนคิดว่ามีลูกบวบเป็นส่วนประกอบในการสร้างสะพานนี้นะฮะสองคน ไม่แน่นะ สองคนนี้คือใครครับ
อนาคตของชาติต้องเป็นแบบนี้ครับ
สองคนนี้นะ อันนี้คือชอบพี่เป้ วงมายด์พิเศษหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเลยมันเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์และ IQ ล้วน
ๆชอบความแตกต่าง
แน่นอนอยู่แล้วครับคนเราต้องแตกต่างครับ
หนูต้องเลือกที่จะต่างนะลูก
มาดูกันดีกว่าครับว่าทำไมสะพานแห่งนี้ครับที่สร้างข้างๆสะพานมอญ มีชื่อว่าสะพานลูกบวบนั้นมีที่มา จาก ข้อ
C
ข้อ
ข้อนี้บอกเลยครับว่าสาระล้วนๆไม่รู้ไม่ได้ว่าอะไรคือที่มาของชื่อเรียกสะพานลูกบวบพักสมองสักครู่เดี๋ยวกลับมารู้กันแน่นอน
Salamat po. Ang pangalan ko, Jutuporn sa Enpo po.
โอ้